คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ช่องมูเตรวยกันอีกเช่นเคยค่ะ พุดดิ้งเองก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Ganesha Fortune นะคะ หรือโชคลาภแห่งคเณศนั่นเอง วันนี้ตัวพุดดิ้งเองนะคะ ก็เล่นกันอยู่ที่ค่าย PG Slot Star นะคะ วันนี้เอาแบบปุ๊บๆปังๆไปเลย ไม่รอช้าค่ะ เข้าไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะเล่นเกมนะคะ เราต้องไปดูอัตราการจ่ายของแต่ละสัญลักษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับเกมนี้นะคะ scatter และตัว Y เป็นตัว main หลักเลยก็ว่าได้ค่ะ เกมนี้นะคะเป็นแบบ 6 reel 5 แถวที่มี Y on the way และ free spin พร้อม Y ทวีคูณค่ะ หากเราได้ scatter ตั้งแต่ 3 ตัวถึง 5 ตัวขึ้นไปนะคะ จะได้รับ free spin ไปเลย 10-20 ครั้ง ส่วนตัว Y จะทำให้โบนัสแตกง่ายขึ้นกว่าเดิม มีโอกาสได้รางวัลใหญ่ทั้ง Mega Win Super Win และ Super Mega Win เลยทีเดียวนะคะทุกคน แล้ววันนี้นะคะ ตัวพุดดิ้งเองก็มีทุนอยู่แค่ 140 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ว่าเรามาปรับ bet กันอยู่ที่ 10 บาทกันก่อนแล้วกัน ยังไงคะทุกคน วันนี้ไม่ปัวไม่เลิกนะคะ บอกไว้ก่อน อ่ะ free spin มาค่ะ scatter มาเลยค่ะ scatter มาไหมคะทุกคน โอ้โห 3 ตัวนะคะ free spin ไปเลยค่ะ 8 รอบ เรามาดูการจ่ายใน free spin กันดีกว่านะคะ ว่าจะปัวปังจริงหรือเปล่า ได้อยู่นะทุกคน ไม่แย่เด้อ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ไม่ต้องรีบ สวยงามนะคะ ลงทุนไป 10 บาทเนาะ ไหลไปค่ะ ไหลไปเรื่อยๆนะลูก งามๆค่ะก้อนแรก 2,166 บาท ชิวๆไปก่อนค่ะทุกคนไม่ต้องรีบใจเย็นๆนะคะ เรายังเหลือ free spin อีก 5 ครั้งค่ะทุกคน นะ งาม เลิศ สวยจริงค่ะ ตอนนี้เราคูณ 3 กันอยู่นะคะ จาก 140 บาท ตอนนี้ได้ 2,400 กว่าบาทแล้วค่ะทุกคน อยู่ bet อยู่ที่ 10 บาทเท่านั้นค่ะ หมุนฟรีรอบสุดท้าย แล้วเดี๋ยวเรามารวมยอดกัน ยังไงคะ 2,328 บาทค่ะ เล่นต่อไปเลยค่ะ อย่าไปกลัวค่ะ องค์พ่อให้โชคแน่นอน นี่เราเริ่มมีทุนกันแล้วนะคะ เราก็มาปรับ bet กันสักหน่อย เอาเท่าไหร่ดีคะทุกคน ขอเป็น 100 บาทก่อนละกันค่ะ มาค่ะ ของงามๆค่ะพ่อ ยังไง scatter มาแล้ว2นะคะ มาค่ะ3ค่ะ4 5มาไหมคะ มาค่ะมาค่ะ มาค่ะยังไม่มานะคะทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไร3ตัวเอาอยู่ค่ะ10ครั้งไปเลยค่ะ รอบนี้จะคูณไปที่เท่าไหร่เรามาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เอาสิ โชคลาภจริงๆ อุ้ยน่ารักมากตัวเกมน่ารักมากตัววายออกมาได้คูณ4ไปเลยนะคะ รางวัลก้อนโตมาแล้ว นี่คือสิ่งที่อยากได้ที่สุดในเกมแล้วค่ะ 5,940 ค่ะทุกคนปรบมือค่ะ ยังเหลืออีก7ครั้งนะคะยังไม่พอค่ะ ตัววายน่ารักมากองค์พ่อดุกดิกค่ะ โอ้โหคูณ6ค่ะ มาค่ะคูณเรื่อยๆได้ไหมเอ่ย โอ้โห ยังไงคะ คูณ2โอ้โห คูณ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 ไม่ไหวแล้ว รางวัลก้อนโตไปอีกรอบหนึ่งค่ะนี่คือ free spin ยังไม่หมดนะคะทุกคนได้ตัววายเราเลยได้รับรางวัลใหญ่ค่ะ ไหลไปเรื่อยๆเลยค่ะไหลไปค่ะ เอาอีกค่ะเอาอีก เอาอีก สุดยอดไหมล่ะคะ เราจะเล่นต่อหรือว่าพอแค่นี้คะ เล่นต่อสิคะรออะไรเอ่ย มาค่ะ งามๆโอ้โห คูณไปแล้วค่ะทุกคนไปอีกค่ะ เพื่อนๆแบบคูณเยอะมากเกมนี้อ่ะ เมนหลักก็คือ scatter และตัว Y นะคะทุกคน เล่นเกมเราต้องดูลายให้เป็นค่ะ ยังไงยังไง ยังไง เรามารวมเงินรางวัลกันอีกรอบหนึ่งค่ะ รวมไม่ไหวแล้วค่ะ เธอแป๊บเดียวเองอ่ะ ทุนเรา140 บาทนะคะตอนนี้มีอยู่ 20,000 กว่าขอปรับ bet ไปหน่อย400แล้วกันอะ ในเมื่อเรามีทุนแล้วค่อยๆปรับ bet ไปค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแน่นอนค่ะทุกคน โอ้ยสวยงามมาก ยังไงอะ เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกขอเลย อีกหนึ่งตัวอะ ลุ้นได้ปะ เอ้ย เข้า free spin อีกแล้วค่ะทุกคน8รอบ อะ เลิศอ่ะ ดีไม่ไหวแล้วว่า ตัวเกมดีๆแบบนี้แจกดีๆแบบนี้นะคะทุกคนใครที่อยากจะเล่นเว็บเดียวกันกับพุดดิ้งนะคะดูที่ใต้คลิปได้เลยค่ะจะมีลิงก์แปะไว้ให้อยู่นะคะ เราต้องรวยไปด้วยกันค่ะทุกคน เราจะไม่ทิ้งกันแน่นอนค่ะ ตัววายมาอีกแล้วว่าดุกดิกน่ารักมาก พอได้วายปุ๊บเราก็จะได้รางวัลก้อนโตค่ะทุกคน ตัววาย1ตัวทุกคน ได้เท่าไหร่ mega win ไปแล้วค่ะ ซูเปอร์ไปเลยแม่ 20,000 อุ้ย โอ้โห อันนี้ไม่ใช่แค่ไวและ scatter นะคะ ทุกตัวเขาแจกหมดเลยค่ะเกมนี้ดีมาก โอ้ย ดีจนใจเจ็บอะ ไม่ไหวแล้ว โอ้โห เฮ้ย ยังไง 66,000 โอ้ my god มันเลิศค่ะทุกคนอย่าลืมนะคะใครที่สนใจ นะคะอย่าลืมเลยนะคะ ลิงก์ที่ใต้คลิปค่ะและใครไปลองเล่นมาแล้วนะคะสามารถมาพูดคุยกันที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ยังไง อุ้ยแต่ว่าตัวเกมนี้สวยจริงอะ ไม่ใช่สวยแค่ตัวเกมหรืออะไรใดๆไปต่อไหมคะเพื่อนๆทุกคนไปต่อไหมเอ่ยหรือว่าพอแค่นี้ทุน140นะคะได้เท่าไหร่ ดูกันเลยค่ะให้เต็มเต็มตา อ่ะ วันนี้ยังไงพุดดิ้งต้องขอพอแค่นี้ก่อนนะคะฝากไว้ด้วยค่ะกับ PG Slot Star ค่ะค่ายนี้แจกจริงแจกดีไม่จกตาแน่นอนค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ